นี่ไงเพื่อนเราแบกมาคือคนที่สี่ตามดิ <laughs> หยอกหยอกชนะเชื่อป่ะแบบเปิดตัวมาเราชนะเลย
จริงดิทำไมมึงมั่นใจขนาดนั้นวะ
เออ เราโหดไงเราโหด เพราะว่ามีตัวแบกทรง
มันจะเป็นไก่ใน PUBG LITE ให้ดู
เออไอ้ทรงมันแบกไม่เป็นไรคนหัวร้อนคือทรง
ไม่หัวร้อนในเกมนี้
<laughs> อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยควอรี่เลยเหรอวะ
โดดได้แล้วโอ้โหพ่อหนุ่มเอ้าทรง
โอ้
ไปไกลเลยวะไอ้เหี้ย mark เอง mark เองหลงเอง
ทำไมใครมันไม่มาวะไอ้เหี้ย
ดิงดิงดิงกด shift
จิบแล้ว
เออ ดิงดิง ดิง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 โอ้
เดี๋ยวกูไปลงนี่
อืม
มึงลงไก่เหลืองอ่ะ
เออซ้ายมือเราสองคน
ไม่ได้ดูใครเลยไอ้เหี้ย
นั่นไงอยู่ข้างหน้ามึงอ่ะโอ้หนาเว้ย พ่อหนุ่มน้อยรัก
มันเล่นจอโน้ตบุ๊กใจเย็น ยังมองไม่เห็นเลยสัตว์
อ๋อ เฮ้ยกูมากูได้อาวุธแล้ว ได้สโคป6เดี๋ยวกูไปตบมันรอแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปตบมันด้วย
โอ้เฮีย
เสร็จแล้วขนม
ฝีมือกูกากลงว่ะเฮีย
ผมไม่ทันยิง
ไม่คือแบบปกติก็ต้องหันแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอันนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรซ้ายขวา
เหมือนแบบกูเพิ่งหัดเล่นอะดูดิแบบเดินแบบตะมุตะมิอะ
สมมติตอนนี้ต้องมา
เออได้ปืนแล้วสโคป6
เฮ้ยมีก่อนหนึ่งบ้านกู
ไม่เป็นไรกูได้ละกูได้ปืนละ ได้ปืนที่ต้องการละสหาย เฮ้ย
มึงเอาหมวกไปมึงเอาหมวกไป
เอาศูนย์เขียวปะ
เฮ้ย M4 เบ้มึงเล่นไหม
เฮ้ยเอา M4 มา
เนี่ยอยู่ใต้ตีนกูเนี่ย
เออ อันนึงนะ กูจัดของมา มีระเบิดควันมียาเล็กเอาแค่5อันพอ
เฮ้ย
สโคป6สโคป4ทิ้งไป โมซิน ไป
เนี่ยไม่มีสโคปเลย
สโคปไม่มีไม่เป็นไร ไปมันอยู่ซ้ายมือบ้านหลังตรงนั้น
ไอ้ตอนหน้าเราเนี่ย
เออมาก่อนสีฟ้า เดี๋ยว mark ใหม่อีกทีนึง
โอ้เบ้ยิงกันมันมากเลยเว้ย เบ้โอ้มีคนล้มเลยเบ้
มาแล้วพร้อมแล้วกูเก็บลูกศรเพิ่มมาเฉย
เฮ้ยมีรถเอาไหม บักกี้
ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งแต่ถ้ามั่นใจก็เอาเลย
อุ้ย หลังกู
หลบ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 
เชนี่คนเชนี่คน
อยู่ไหนอะ
มันหลังหินเข้าบ้านใหม่ด้วย เสื้อฟ้า
มาดิเมาส์กลางเมาส์กลาง
บ้าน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 
นะ
ไหน
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านที่เรารู้ M4 อ่ะ
ไม่อยู่ข้างหน้ามึงขวามือ
เนี่ยเหรอ
เออซ้ายมือดาวแล้วต้นไม้ขวาต้นไม้ข้างหน้า มองหน้ากู
มานี่มานี่
ปั๊มยาไปก่อนน้ำ
มา
Mark ไปแล้วทำไมกูเมาส์สามทำไมกูเมาส์สาม
ต้นไม้สีขาว
เลย
ข้างหน้ากูกูเล็งอยู่กูเล็งอยู่เฮ้ยเอาขวาเข้า
ขวาเข้า
อ้าวดีดีดี โอ้สองตัว ไปเร็ว
อยู่ไหน
ข้ามหายน้ำแล้ว ตายสองตรงไอ้น้ำตรงไอ้น้ำ
กูลงกูลงกู กูเลย
น้ำคานคานคานมาหาเออคานเข้าไป
มาใหม่มาใหม่มาใหม่
อยู่หลังหินไม่เห็น อยู่หลังหินข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าน้ำอ่ะขวามือขวามือน้ำจะพูดยังไงดีวะ
ตรงนี้ตรงนี้มาใหม่มาใหม่
ไหนวะ
เนี่ย
ทำไมเมาส์สามกูไม่เห็นติดเลยวะ
เฮ้ยกูช่วยไปน้ำก่อน
ตายตายตาย
สวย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 
ทำไมกู mark ไม่ติดวะหรือกูปรับ mark อีก
กดเมาส์กลางลง
กดแล้วเหี้ยไม่ลง
ไม่ลงเลยหนังมัน mark เลย
เขาจะฟัก
กดนั่งตัวอะไรอะอ๋อตัว C โอ้โหไม่ได้เล่นนานที่ลืมขนาดแม้กระทั่งตัวกดนั่ง
เอารถไปไหมเบ
เอามาดิอยู่หน้าบ้าน เฮ้ยมาข้างในน้ำถนนสวยอ้าวไอ้หน้าทรงเหรอ อ๋อไอ้ทรงยิง โหไม่ได้เล่นนานเอ้ยข้างหน้ากูบอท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  เออบอทตาย
โอ้โหเอาขอยาเหอะ
เออเอาเลย บอทนี่หว่าเฮียแม่งชื่อก็บอทแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
หายาก่อนเจอแต่บอท กูยังลืมปรับอันนี้นะว่ะปรับเครื่องใหม่ด่วน ไปหาเพื่อนไป เพื่อนอยู่ตรงไหน ฮะบอทอีกแล้วเหรอบอท
ต้นไม้ต้นไม้
ตายไปเอาของไปดูของไปเผื่อมียา go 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 ดูซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเคลียร์พื้นที่ go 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 เปลี่ยนระเบิดอ๋อกดสองครั้ง ลืมเลยกู
ลงไป
มียาอยู่
มีใคร มี snipe ป่ะกูมีแม็ก snipe ให้ที่ไม่ใช่ snipe Mosin
กูมีแล้ว
นี่ไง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 แม็ก snipe
กูว่ามี
เอาเหรอ โอเค หาดูก่อน
ทำไมกูเอา red dot แบบนี้แล้ว What the fuck
อะไรวะได้29 บาทผ่าน step แรก
ผ่านวงแรกเนี่ย เอ้ยใครยิง AK
ไอ้ทรง อ๋อกูรู้ว่ากูขาด red dot ก็ว่าอยู่แม่งยิงไม่ค่อยแม่น เฉย
นี่เลยยิงไม่ใช่เม่น
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนเฮ้ยหลบไว้ก่อนเพื่อนมันเป็นแค่บอทอยู่ไหน
ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวดูให้ หาส่องก่อน หลบไว้ก่อน ไหนวะ ส่งช่วยดูเดี๋ยวกูสายตาไม่ดีวะ มันแบบมันลายๆอ่ะ นี่ไงมันมีนี่ไงหลังเพื่อน
อุ้ยอุ้ยหลัง
ตาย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 ตรงเพื่อนตายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยตรงกู หลังหินอ้า
ไหนวะ
มาดิ บอกว่าให้
ละ
กลางลง
หินบนรอ
เออ
มา
กูยังไม่เห็นตัวกูไม่มั่นใจเดี๋ยว ต้องกูส่องไป มันเป็นน่าจะบอทอ่ะเดี๋ยวต้อง โอ้ยนี่ไงข้างหน้ากูเลย ยืนโง่เลยอ่ะ เจ็บ
อ๋อบอทเหรอ
เออ นี่ไง โอ้โปรมาบรูยังไง ดาวมีอีกตัวหนึ่ง
ไหน
มันดาวเฉยอะดูฝั่งขวามึงอะตัวที่มันยิงอะหาตัวเจอยัง ไหนวะ
น็อกเฉยๆ
ยังเหลืออีกลองขึ้นไปดูข้างบนดิ ใครยิงมึง อ๋อสวยสวยนกมีคนยิงมึง ไอ้เหี้ยเจอบอทเยอะจัด
นี่คิวได้ใครอยากเล่น
ปืนอะไร บอททางนี้ไหน
เสียงรถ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 
ไหนกำลังไปกำลังไป
หน้ากู
ทำอีกทำอีก
สเปรย์รถแตกสเปรย์รถแตก มันจอดมันจอด ไหนวะ
กับตัว
มุมกูไม่ได้ เห็นเพื่อนมันดาวอยู่
น็อกน็อกน็อกหนึ่ง
ยิงไป
ซ้ำซ้ำกูซ้
ตัวอยู่ไหน ได้แล้ว
ำตรงสโมก
น็อกหนึ่ง อันนี้ตัวซ้ำตัวซ้ำ
เจ็บเจ็บเจ็บหลังหินหลังหินสโมก
ทางนี้ไหน
หินข้างล่างอ่ะเอ้ยมันเข้ามาแล้วเข้าในวงข้างวงวงกลมอ่ะข้างใน
ตาย
ตาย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 สวยสวยสวยตายหมดตายหมด โอ้โหเฮี้ยมองโคตรยากอ่ะเฮี้ยไม่เล่นนาน หรือว่ากูแก่แล้ววะ
นี่กระสุนเขียว
เฮี้ยมองโคตรยากอะครับเฮี้ย กูแก่แล้วเหรอเนี่ยให้ตายเถอะ เฮ้ยเฮ้ยข้างบนเฮ้ยข้างหน้า ตายโดนสเปรย์เออเหี้ยมาตัวเดียวโคตรห้าว ไปละกูว่าแค่นี้เราก็ชนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงเค
หน้ากู โอ้ยเหี้ยบอทโคตรกลมกลืน เราต้องมาดูซ้ายสหาย ซ้าย
บ้านสงเคลียร์บ้านสงเคลียร์
เยอะ ฉันมั่นใจว่ามันจะมาทางซ้ายเรานะตรงข้างหน้าเองอะที่มันไปจุดขีดขีดอะ มันคือจุดอะไรนะ กูว่าบนเขาเขาขวา ไปน้ำบุกบุกบุกกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โกเลยอ่ะ
เออไป go go เออเราจะเคลียร์ขวาดีกว่าไปน้ำขวาดีกว่าไป เฮ้ยเข้าบ้านกันแล้ว
มีสกูตเตอร์อยู่
อย่าเลยเฮีย
มาสงสัยอ่ะ
มองซ้าย กูไม่สงสัยแล้วแหละ <coughs> ชึบ คนละบ้านเลยแคมป์ ตึ๊ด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 เฮ้ยกระเป๋า3ป่ะกูเจอตอนใกล้จบเกม <laughs> ไอ้เหี้ย นี่ไงกระสุนทองต้องการ
เฮียเอามาทำไมอ่ะ late game แล้ว
เอาเหรอ อัดยาน้ำเลย
มันอยู่ไหนวะ
จ๊ะ
ตรงไอ้ทรงแน่เลย
ไม่ต้องหลังเราดิ เฮ้ยไงบน
หลังเรา
หลังเรา บ้านบนเขา เอ้ย เจ็บ จะเข้าบ้าน
เอาว่าเบมั้งน่ะ
ตาย
ตายเลยตายเลย
ไหนอีก ไม่มึงดูที่ที่กูหันดิน้ำ เออบ้านข้างหน้าเราตรงนั้นอ่ะเออมีแค่บ้านหลังเดียว ที่เหลือก็จะดูซ้ายขวา ไม่เราอยู่ตรงกลางแล้วต้องคุมโซน มันเหลืออีก2ตัวนะ
อยู่ในนี้
เสียงก่อน มีปะไม่มี อยู่ตรงทรงปะ
กูวิ่งขอบอยู่ขอบ
เออ
ถ้าเจองูนี่หัวเสีย
แค่2ตัวหายากสัตว์ กูว่ามันนอนรอแล้วเชื่อปะมันเป็นงูแล้ว กูเดาเลยนะ บ้านสองหลังปะเอ้ยลองปาเบิดดิใครมีระเบิดอะปาเล่นไปเผื่อเจอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลองดู
กูปาเล่นกูปาระเบิดไปแล้ว
กูปลาหลังหิน
ปาเล่นเผื่อเจอมัน อยู่แค่ฝั่งสีเหลืองอะ เพราะฝั่งเราหมดแล้วฝั่งเราโอ้นั่นไง
เออข้างหน้าเลยข้างหน้า
ตรงบ้านตรงบ้าน
หน้าเหลืองหน้าเหลือง
เออตรงบ้าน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  เอ้ยหลังหินหลังหิน หินที่หิน170 170เออดาวดาวดาวขวามือขวามือตรงสง สวยเจ้
โอ้
ไง
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลย